จังหวะนี้ยิงมันก่อนไหม โดนไป8 ยิงไม่โดนเลยคืออะไร เฮ้ย โมโหตัวเองคืออะไร ทำไมยิงไม่โดนวิ่งออกมาสิจ๊ะ เอ้าเราหลบขนาดนี้เธอต้องชาร์จเราแล้วป้าวิ่งออกมาหน่อยวิ่งออกมา อุ้ย อุ้ยหัว2 3 5เอาเพื่อนฉันเอาอุ้ย เป็นอะไรล้มเก่ง
Thanks.
อย่าให้เราล้มก่อนนะเธอล้มก่อนจะดีแล้ว ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาถึงจุดที่หยุดเล่น Free Fire เป็นนานมากจนตอนนี้ไม่รู้ว่า Free Fire มีการอัปเดตอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆก็คือวันนี้ มาในธีม เขาเรียกว่า มารุโกะจอย
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
ไม่ใช่มารุโกะจังนะ แล้วมายุ่งอะไรกับฉันล่ะเนี่ย มารุโกะจอยดูชุดดีๆก่อน และตอนนี้ก็บินลงมาแล้วและไม่มั่นใจว่าไอ้ที่ลงตรงนี้นี่ ไอ้คนพามามันคิดอะไรมันลงกลางทุ่ง แล้วแบบว่าลงมามันก็ต้องเจอคนเยอะๆนะวิ่งกันพลุกพล่านพลุกพล่านใช่ไหมจับปืนได้ไม่รอช้าไปที่หน้าต่างของยิงออกไป จังหวะนี้ยิงรัวๆกลัวไม่ตาย ไม่รู้ว่าตอนหลัง Free Fire เขาเล่นกันยังไงไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมยิงแล้วมันไม่ค่อยตายสักเท่าไหร่ เขาใช้ skill อะไรกันอยากรู้ ใครรู้คอมเมนต์บอกเลยนะคะแบบ โดนยิงแล้วตายยากๆอะไรอย่างเงี้ยคือ มารุโกะจอยมาถึงโดนยิงหัวแป๊ะๆบางทีก็ล้มตึงล้มตึงคือไม่เข้าใจ ว่าเขายิงกันได้ยังไงเนี่ยดู ยิงไม่เท่าไหร่คือเลือดหายเกือบครึ่งหลอด ต้องใช้ skill อะไรบอกหน่อย น่ะแล้วดูยิงเสร็จวิ่งหนีคืออะไร อยากจะรู้คืออะไรแล้วให้วิ่งตามโอ้โหให้เพื่อนขับรถเก่งวะรถเก่งหรืออะไรวะ เปิดไปหนึ่งโป๊ะอ้าว แล้วกระสุนจังหวะนี้ไม่มี ทำยังไง หาก่อน วิ่งไปโอ้แล้วไม่มีด้วยนะโอ้แล้วเขายังอยู่นี่บอกเลยถ้าเป็นศัตรูที่แบบว่าแคสกันเก่งๆอ่ะ ใครตายฉันตายฉันไปก่อนมารุโกะจอยตายก่อน ยิงแบบนี้ไม่มีอะไรเกินไม่มี MP40 อ้าวแล้วหายไปหนึ่งทิ้งเพื่อนปล่อยให้เพื่อนกระเด็นลงมาตายขับรถยังไงก่อน ดูวิ่งอ่ะ อุ้ย ทำไมปืนนี้มันดูดีแต่บางทีก็เบา นะ มันมีการกดเปลี่ยนระยะกะอะไรเนี่ย อยากจะรู้ MP40 ไม่ค่อยมั่นใจเปลี่ยนเป็น UMP แล้วกันเนาะน่ะวิ่งหน้าตาเฉยวิ่งทำไม วิ่งทำไมก่อน วิ่งไปไหน
Quadra kill!
โอ้ยปืนเปิดไม่เก็บเนาะวิ่งอย่างเดียวอะเป็นอะไรหรือเปล่า อะไรฉันก็เป็นอะไรฉันเก็บของตลอด คือแบบของมันไม่ฟูไงขอโทษทีของมันไม่ฟู แล้วเพื่อนฉันก็เป็นอะไร ไม่รู้เป็นอะไร โอ้โหเก็บแล้วหนึ่ง คือแบบ จริงๆแล้วเรามาทำกิจกรรม เก็บที่เป็นโทเค็นรูปดาวอะทำไมมันไม่ค่อยมีอยากรู้ แล้วนานๆเล่นทีชุดฟรีไม่ค่อยจะได้ โอ้ยเวลาเล่นก็ไม่มี เหมือนเข้ามาบ่นเฉยๆอะ คนดูก็อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เจ้าวันนี้วิ่งเข้าไป เข้ามาแล้วเจออะไรไม่เจอ อะไรก็ไม่มีอุ๊ย เด็ดอยู่ โอเค พันยาก่อนนะ หาหมวกก่อนไหมอยากรู้ ตอนนี้เป็นอะไรที่ไม่ค่อยมั่นใจว่าคนเล่น Free Fire ส่วนใหญ่เขา เน้นอะไรกัน skin ปืนแบบ ใช้ปืนอะไรยิงแบบโป้งโป้งไปเลยมีไหม ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันก็เหมือนเป็นอะไรที่สนุกขึ้นนะ ถ้าแบบ ยิงไม่ค่อยตายอ่ะ สนุกนะ มันยังพอมีลุ้นแต่ตอนเนี้ยวิ่งไปตอนไหนวิ่งโง่ๆแป๊บเดียวตายไม่รู้ตายได้ยังไง โป้งสองโป้งตายเลยแต่เวลาเรายิงคนอื่นรัวเป็น10 นัดไม่ตายเป็นอะไรก่อนเป็นอะไรอยากรู้ โอ๊ย หาของแป๊บ อุ้ย หมวกต้องมาละหมวกไม่มีขนาดนี้ วิ่งไปโง่ๆเดี๋ยวตายอีก เฮ้ย เซ็งโคตร มารุโกะจอยไม่รู้จะไปทางไหน ไม่ได้เล่นนาน ไม่รู้จะทำยังไง เพื่อนร่วมทีมพอกันเลยไม่ได้เล่นพอกัน ไม่ว่าง ไม่รู้เป็นอะไร แต่ก่อนเล่นทุกวันทุกวี่ทุกวันเลยนะ ไม่เล่นไม่ได้ คิดถึงเกมหรือคิดถึงใครในเกมบอกก่อนเอ้ย ไม่เอาไม่พูด ดูเพื่อนฉัน วิ่งแบบร่าเริง กระโดดไปกระเด้งมาอ้าวศัตรูอยู่ด้านหลังเอาสิอ้าวเพื่อนปะทะแล้วเอ๊ะหายไปไหน อ้าว เมื่อกี้มันมี mark บอกมีศัตรูอะไรศัตรูหายไปไหน เฮ้ยทุกคน ทำไมหาศัตรูยากมองไม่ค่อยจะเห็นศัตรูแล้วปุ่มเป็นอะไรปุ่มเป็นอะไรก่อนจะต้อง อะไรกับคาตานะมากมายอยากรู้เวลายิงยิงให้มันดีได้ไหมคาตานะไม่ต้องขยันฟัน เป็นอะไรก่อนเนี่ยเป็นอะไร ถามไม่ได้ถามคนอื่นถามเนี่ยถามมารุโกะจอยเป็นอะไร โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะตายโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันกดปุ่มเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหฉัน ถ้าเป็นคนแม่นๆเก่งๆฉันลงไปแล้วไม่รอดบอกเลยไม่รอด เฮ้ย กลับมาเล่นรอบนี้ไม่ค่อยโอเค ก็อย่าว่ากันเลยนะคะ ครึ่งเดือนเล่นที ไม่มีกิจกรรมไม่โผล่เฮ้ยวิทำไมตายง่ายไม่ใช่อะไรหรอกเราลาเพื่อน โอ้ยเข้ามารอบนี้เป็นอะไรที่นานจัดนะคะเราก็ไม่รู้ว่าจะใช้ปืนอะไรดีด้วย ถึงขั้นนั้นเลยไม่รู้จะใช้ปืนอะไรดีที่แบบ ไม่ต้องยิงเยอะๆอะ แบบที่คนอื่นเขายิงเราอะไม่ต้องยิงเยอะๆเอาเพื่อนฉันเดี๋ยว กิมจี้เธอโดนอะไรเนาะ แล้วตอนนี้เป็นอะไรที่เปิดไมค์คุยกันไม่ค่อยได้ เปิดไมค์แล้วไม่ได้ยินเสียงเท้าศัตรูเลยด้วยซ้ำใครมีวิธีแก้บอกหน่อยนะคะ ไม่รู้จะทำยังไง ถึงขั้นต้องปิดไมค์เล่นกันแล้วตอนนี้ เสียงเบามากเสียงในเกมเบามากแล้วมันแบบสนทนากับเพื่อนได้จริง แต่ จังหวะนี้ยิงมันก่อนไหม โดนไป8 ที ยิงไม่โดนเลยคืออะไร เฮ้ย โมโหตัวเองคืออะไร ทำไมยิงไม่โดนวิ่งออกมาสิจ๊ะ เอ้าเราหลบขนาดนี้เธอต้องชาร์จเราแล้วป้าวิ่งออกมาหน่อยวิ่งออกมา อุ้ยอุ้ย หุยหัว2 3 5เอาเพื่อนฉันเอาอุ้ย เป็นอะไรล้มเก่ง
Thanks.
อย่าให้เราล้มก่อนนะเธอล้มก่อนจะดีแล้ว โอ้ ล้มก็แรงคืออะไรอ่ะ อยากรู้ตอนนี้คือเล่นไม่ไหวเลยเหนื่อยเหมือนเหนื่อยอ่ะเอ้า เฮ้ย ขยันล้ม
Thanks.
เดี๋ยว กองไฟมีประโยชน์บอกเลยจังหวะนี้ เฮ้ยอย่างน้อยก็ มีทักษะเดิมๆยังใช้ได้อยู่ คืออะไร โอ๊ย เหนื่อยละจังหวะนี ยังไม่ถึงครึ่งเกมเหนื่อยละ แล้วไอ้ศัตรูตัวเมื่อกี้มันหายไปไหนแล้วทุกคนน่าจะเข้าวงหรือเปล่า แยกออกมาจังหวะนี้เราจะรอดไหม รอดไหมไม่รู้แต่ไปก่อนวงแรงแรงโคตรคืออะไร หุย เหมือนความรู้สึกของไม่ฟูปืนไม่ได้อะปืนมันยังไม่ได้อะปืนมันยังไม่โดนคือคนอื่นเขามีปืนมีฟลาวยิงโป้งสองโป้ง เดี๋ยวเราก็ล้มเพื่อนก็ดึงไม่ได้ไหมอยู่คนละทิศเลย เฮ้ยดิบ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 เอ้าไม่ก็อีตัวนี้หรือเปล่า โอ้ย ต้องไอ้เก่ง เอา ต้องไอ้เก่งอย่างนี้ เล่นทุกวันใช่ไหมทุกเวลาหรือเปล่า เอ้าแล้วฉันทำยังไง กองไฟมาอีกหนึ่งโอ้ยิงไม่โดนอ๋อ ยิงอะไรก่อน โอ้ย เดี๋ยวทำไงจังหวะนี้โอ้เราโดนศัตรูดักหน้า อุ้ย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 5361บาทเจ้าบวกกันนี้เท่าไหร่แล้ววะ บวกไม่ทันไม่ทันได้คิดเอาตอนนี้ทำไงชาร์จอย่างเดียวบอกเลยอุ้ยด้านข้างมีศัตรูอุ้ยโอ้โห เพื่อนเปิดก๊อกน้ำ เพื่อนเปิด มันเปิดก๊อกเลือดเลยนะนั่นน่ะไหลเป็นทางจนมันตายไปแล้ว แล้วเราเอาไงก่อนวงก็แรง ศัตรูก็ล้อมรอบ ฝาก็มีซ้ายก็มี อุ้ยแล้วเหมือนศัตรูอยู่ในจุดที่ดีฟาวด้วย ทำยังไง อยู่คนเดียวแล้ว อ้าว ไปก่อนได้ไหมอุ้ยข้างหน้ามีศัตรู ไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะ เอาไงดี หุย เฮ้ย มันอยู่บนเขาใช่ไหมอุ้ยอุ้ยหัวแบบเอ้าโดนยิงตายเอ้าเอ้า เอ้าเอ้าแล้วฉันไม่สนใจคนอื่นทำไมฉันวิ่งก่อนไหม โอ้ เอาละ ทำไงดีทุกคน น่าจะตายวงแล้วล่ะไม่น่ารอด หุยแต่เหลือแค่ไม่กี่คนนะ นี่เราติด1 ใน 10แล้วนะเอาไงดีโอ้ โอ้โอ้ อย่าทำหนูค่ะพี่ หนูนานๆทีเล่น ให้หนูเข้าวงก่อนได้ไหม โอ้โห ใจร้ายใจดำอ่ะแล้วตัวเองยิงเสร็จเข้าวงไหม ไม่รู้จะยิงทำไมก็แบ่งกันเข้าวงตัวเองหรือไงอยากรู้ อุ้ย โอ้ยจังหวะนี้ไม่น่ารอดหรอกค่ะทุกคน แล้วเพื่อนเป็นอะไร เพื่อนขยันตายขยันล้มไม่น่ารัก ไม่ช่วยเลย เฮ้ย ไม่ไหวละจังหวะนี้ เอา อ้อสตันอีกนิดนึง โอ้แล้ววงอย่างเร็วอย่างแรง ไม่รอดแล้วล่ะทุกคนทำไงดี ทำไงดี โอ้ไม่ไหวแล้วนี้ เราจะตายละ บอกลา ใครดูอยู่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย